วันนี้ม่านฟ้าจะมาพอกผงทาหน้ายางเจ้า อันนี้คือผงพอกหน้ายาง ส่วนอันนี้ก็เป็นแปรงทาเนอะเจ้าเราจะใช้แปรงที่มันหน้ากว้างหน่อยเพราะว่ามันจะได้ทาง่าย ขวดนี้ก็คือปุ๋ยน้ำ ในขวดนี้ม่านฟ้าก็ผสมมาแล้ว ข้างในก็จะเป็นปุ๋ยน้ำนูทรีแพลน แล้วก็ยาป้องกันเชื้อรา จากนั้นเราก็ใส่น้ำเปล่าประมาณหนึ่งลิตรเจ้า เทลงไปในถังจะอี้เนอร์แล้วก็ตามด้วยผงพอกหน้ายาง ผงพอกหน้ายางแล้วแต่ว่าเราจะใส่ไปนักตัวใด อันนี้ม่านฟ้าใส่ไปกึ่งถุงเนอะเจ้า หลังจากที่เราเทผงพอกหน้ายางไปหมดถุงแล้ว ก็เอาแป้งที่จะไปทาหั่นเนาะมากลนๆๆจะอี้นะเจ้า กลให้มันเข้ากันแต้ๆเนอะเสร็จแล้วเราก็ไปทากันเลยเจ้า พอตอนทาไปเตอี้ก่อนนะเจ้า กำเดียวม่านฟ้าจะปาไปพอตอนต้นแห้ง อันนี้ก็หลังจากที่ทาไปแล้วกึ่งชั่วโมงเนอะสีมันก็ออกจะประมาณนี้บ่พอแดงเท่าใดเพราะว่าม่านฟ้าบ่ได้ผสมเข้ม หน้ายางเฮาก็จะพอเรียบแล้วก็งามขึ้นเหมือนก่อเดี๋ยวจะปาเลาะพอหำสักสองสามต้นนะเจ้า ตอนนี้ม่านฟ้าคิดว่าคงจะมีคนอยากฮู้ว่าทำไมต้องทาปูนแดงตัวหลักๆก็คือทาป้องกันหน้ายางดำเจ้า แล้วก็ช่วยป้องกันหน้ายางบ่ให้เกิดเชื้อราตรงบริเวณแผลที่เฮากรีดเจ้า เพราะว่าตอนผสมน้ำม่านฟ้าได้เอายากันเชื้อราใส่เข้าไปตัวส่วนผสมถ้าใครฟังบ่เข้าใจหรือฟังบ่ตัน เดี๋ยวม่านฟ้าจะเอาแปะไว้ใต้คอมเมนต์เนอะเจ้า อันนี้ก็คือส่วนของม่านฟ้าเองก็เลยค่อนข้างจะเน้นบำรุงหน้ายาง ส่วนต้นก็บำรุงเหมือนกัน จะใส่ปุ๋ยปีละสองครั้ง ส่วนเพื่อนๆแยกกันจีอี้ก็เจ้าม่านฟ้ากรีดยางสองสวน ส่วนตัวเองแล้วก็ที่รับจ้างเปิ้น ส่วนนั่นจะใส่อะหยังก็แล้วแต่เท่าแกเปิ้นจะเอามาฮื้อ แต่ผงทาหน้ายางแกบ่ได้ทา เรื่องจะอี้มันก็แล้วแต่เจ้าของสวนเนาะ คลิปนี้ก็ขอปอจะอี้ก่อนเนอจะได้เฮาก็ก้อยป้ากันใหม่คลิปหน้าไผที่เข้ามารับชมจนจบ ก็ขอขอบคุณจัดนักเนอเจ้า